ทนายแม่แตงโมตอบชัดแม่ได้รับเงินมาแล้ว 20 ล้านจริงหรือไม่ จากกรณีที่คุณแม่พนิดาศิรยุทธโยธิน คุณแม่ของนักแสดงสาวแตงโมนิดาได้เขียนจดหมายถึงทนายตั้มขออย่ายุ่งเรื่องคดีของแตงโมเพราะไม่ได้จ้างให้ทำคดี ล่าสุดในวันที่ 7 มีนาคมในรายการเป็นเรื่องใหญ่ทางช่อง JKN 18 ซึ่งดำเนินรายการโดยเพชรกรุณพลได้เชิญทนายกฤษณะทนายความของคุณแม่แตงโมพร้อมกับโฟนอินพูดคุยกับคุณแม่พนิดาในรายการซึ่งในช่วงหนึ่งของรายการพิธีกรได้ถามถึงเรื่องเงินเยียวยา 30 ล้านทนายตั้มพูดในรายการเลยนะเขาบอกว่าไม่เกี่ยวกับแม่เรื่องนี้แม่ไม่มีสิทธิ์เขาทำได้ถ้าถามว่าทำได้ไหมทนายสิทธาทำได้แต่ในบทบาทหน้าที่จะไปเป็นแนวไหนผมก็ต้องคุยกับทนายสิทธาอีกครั้งแต่ตอนนี้เจตนารมณ์แม่ก็ชัดเจนว่าเป็นผมแต่เพียงผู้เดียวแต่ผมเองก็เคารพทนายสิทธาเรื่องความรู้ความสามารถส่วนตัวผมเองยินดีที่จะมีการค้นหาพยานหลักฐานช่วยเหลือกันแต่ในเคสนี้ทนายกฤษณะกับคุณแม่มีสิทธิ์ติดคุกนะเขาขู่ไว้แบบนี้จะเป็นเรื่องกรมธรรม์เรื่องการไปเผยแพร่กรมธรรม์ซึ่งทำให้น้องอีสเตอร์เสียสิทธิ์จุดประสงค์ของผมเองไม่ได้เป็นแบบนั้นตัวผมเองเห็นว่ามีข้อความขัดแย้งในเรื่องนี้ตัวผมเป็นทนายความเลยใช้ข้อกฎหมายมาช่วยคือยื่นคำร้องต่อศาลเยาวชนและครอบครัวให้ศาลเยาวชนและครอบครัวจัดหน่วยงานหนึ่งเข้ามาดูแลในส่วนของเงินก้อนนี้เพราะหนึ่งคดีคุณกระติกก็ยังไม่ชัดเจนคุณแม่เองตอนนี้ก็ยืนยันแล้วจะยกให้น้องทั้งหมดทางผมก็ได้พูดคุยและทำตามความเข้าใจ ยกให้หมดแล้วทำไมต้องไปร้องศาลให้ศาลส่งหน่วยงานมาดูแล มันมีทางสังคมที่มี feedback กลับมาซึ่งตัวผมเองเป็นคนนำเสนอหาตัวกลางให้เป็นศาลเป็นคนจัดการส่วนคุณแม่หรือคุณกระติกจะร้องขอก็ทำคำร้องเข้าไปได้ศาลจะอนุญาตหรือไม่ก็เป็นดุลยพินิจของศาลถ้าถามว่าคุณแม่ไว้ใจหรือไม่ไว้ใจคุณกระติกอันนี้คงไปฟันธงอย่างนั้นไม่ได้แค่อยากให้มีตัวกลางในการดูแลเงินก้อนนี้น้องไม่ได้เสียอะไรจุดประสงค์ผมที่ทนายสิทธาโพสต์เข้ามาก็ควรเคารพและยินดีรับฟังแต่กฎหมายอาญาต้องดูเจตนาเป็นหลักเจตนาของผมต้องการหาคนกลางมาดูแลเรื่องนี้ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรคุณแม่ไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วแต่การเบิกจ่ายอยากให้มันโปร่งใสน้องก็ไม่เสียผลประโยชน์อะไรในเรื่องนี้ตอนนี้ 30 ล้านคุณแม่อาจไม่ได้แล้วจริงๆข่าวที่ออกไปบอกว่าคุณแม่รับ 30 ล้านไปแล้วไม่ใช่นะผมยืนยันเลยว่าไม่ใช่แน่นอนซึ่งผมเองเคยสอบถามคุณแม่เรื่องค่าเรียกสินไหมทดแทนซึ่งทนายความต้องถามอยู่แล้วว่าน้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างรายรับอะไรบ้างคุณแม่เลยลองคำนวณออกมาในส่วนที่คุณแม่ไปคุยกับคุณปอผมไม่ทราบจริงๆแต่ยืนยันว่าคุณแม่ไม่ได้รับเงินก้อนนี้มา เรียก 30 ล้านอยู่หรือเปล่า ตรงนี้บอกไม่ได้ เป็นเหตุผลในรูปคดี ผมเองต้องคิดคำนวณ ไม่ใช่ตัวเลข 30 ล้าน แต่ไม่ขอพูดตรงนี้ เพราะเป็นรูปคดีที่ผมจะต้องนำเสนอเข้าไป เขาบอกคุณแม่ได้รับไปแล้ว 20 ล้าน ไม่มีครับ คุณแม่ไม่เคยคุยกับผมเลยว่ารับไปแล้ว แล้วทางคดีถ้าผมไปทันในช่วงนั้น ผมได้คุยกับคุณแม่อาจไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น คือที่บอกว่ารับเงิน 10 ล้าน 20 ล้าน 30 ล้านไม่ได้เลย อันนี้ผมเรียนถามคุณแม่โดยตรง คุณแม่บอกว่าไม่เคยมีใครเอาเงินมาให้คุณแม่แม้แต่บาทเดียวจริงๆครับ คุณแม่ครับ ทำไมคุณแม่ต้องตั้งทนาย ต้องช่วยคุณแม่ไง คุณแม่พูดเลอะเลือนแล้ว เลอะเทอะแล้ว สมองไม่ได้เลย รับโทรศัพท์ทั้งวัน แล้วไหนต้องไปทำเอกสารอีก ทุกวันนี้ไม่ได้ไปโรงพัก ยกเว้นเรียกมาก็ไป คุณแม่ไม่ได้อยู่ที่เกิดเหตุ ทำไมเขาถึงเรียกคุณแม่ไปสอบปากคำ เขาจะสอบถามว่าคิดอะไรอย่างไร ส่วนมากที่ไปจะเป็นเรื่องศพน้องโม ไปดูศพไปรับศพ เอาใบมรณะบัตรไปแจ้งตำรวจ รับศพไปนิติเวช ส่วนมากที่ไปมาเนี่ยนะ ข่าวทุกวันนี้เยอะมาก ควรฟังจากปากเจ้าตัว คุณแม่ก็ยังยืนยันกับผมว่าไม่เคยไปเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมก็เตือนคุณแม่ด้วยเหมือนกัน ว่าอย่าเพิ่งเข้าไปแตะอะไร ยืนยันแม่ตั้งใจดำเนินคดีอาญาอยู่ ซึ่งคดีนี้ยอมความไม่ได้ เป็นอาญาแผ่นดิน ถึงไปรับเงินอะไรมาก็ต้องดำเนินคดีครับ